ด้วยปณิธานอันแน่วแน่และมั่นคง ทีมงานสร้างสื่อมืออาชีพ หน่วยงานธุรกิจเพื่อพัฒนาสังคม ให้การบริการงานผลิตสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อสร้างภาพลักษณ์องค์กร และงานสื่อสารการตลาด Marketing Communications MP Production 2009 ด้วยปรัชญาแนวคิดที่ว่าว่าวลอยสูงขึ้นต้องปะทะและต้านทานลมมิใช่ลอยตามลม
ว่าวที่ลอยสูงขึ้นต้อง ต้านทานลม มิใช่ลอยตาม
เชื่อมโยงเครือข่ายการทำงานแบบครบวงจร ขยายฐานด้านการวางแผน จัดสร้างกลยุทธ์ การสื่อสาร เพื่อพร้อมด้วยหน่วยงานรับผิดชอบ ผลิตสื่อเพื่อการโฆษณาประชาสัมพันธ์เต็มรูปแบบ ด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่น สร้างสรรค์ และใช้ศักยภาพ เพื่อการเป็นผู้นำในการพัฒนาผลงาน และบริการตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้า ด้วยคุณภาพสู่ระบบมาตรฐานสากล และความรวดเร็ว ด้วยการบริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ กับพันธกิจ วางแผน สร้างสรรค์ จัดทำสื่อโฆษณา การจัดงานและประชาสัมพันธ์ ผลิตสื่ออิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด เพื่อสนองตอบทุกวัตถุประสงค์ของทุกสายงาน ผลิตรายการโทรทัศน์ รายการวิทยุ
ให้ถูกวิธี โอกาสที่โรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของเรามันจะเกิดขึ้น มันก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมได้เคยอ่านวารสารเล่มหนึ่งนะครับ บอกว่า
งานจัดอีเวนต์ งานแสดงสินค้า งานมงคลสมรส
สิ่งที่ฉันหวัง
และพิธีมงคลต่างๆ
สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอยเกือบจะฝันไป มอง
ถอยหลังพร้อมกันเลยนะครับเพราะเราจะก้าวหน้าไปด้วยกันนะครับนับ3 2 1หยุดยาเสพติดอย่างยั่งยืน
รวมทั้ง กิจกรรมส่งเสริมการขาย
This is the company.
This is the company.
This is the company.
This is the company that puts mascara on lashes
and food on tables.
ด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่น สร้างสรรค์ และใช้ศักยภาพ เพื่อการเป็นผู้นำในการพัฒนาผลงาน และบริการตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้า ด้วยคุณภาพสู่ระบบมาตรฐานสากล และความรวดเร็ว งานพัฒนาบุคลากรในการสร้างโอกาสทางธุรกิจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการไลฟ์สไตล์นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของอาจารย์สามารถนะครับแต่บังเอิญวันนี้นะครับอาจารย์สามารถท่านได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับยังไม่ได้กลับมานะครับผมวิสุทธิ์ยิ้มด้วงก็มาดำเนินรายการแทน และก็จะมีข่าวดีมาบอกกับสมาชิก ทั่วประเทศเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรามีโรงเรียนสอนในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วนะโดยเฉพาะยิ่งนะครับในสโมสรอมฤตาเนี่ยนะได้มีการจัดนะครับโครงการดีๆ ในเรื่องของการสอนชี้แนะแนวทางในเรื่องของการทำธุรกิจและเราก็จะเดินทางไปทั่วประเทศเลย เพื่อให้สมาชิกได้มีข้อมูลดีๆนะครับว่าทำธุรกิจยังไงให้ประสบกับความสำเร็จ และมีวิธีการคิดอย่างไรนะครับในอีกไม่นานนะครับเราจะเดินทางไปทั่วประเทศเลยนะครับโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนสอนทำธุรกิจของสโมสรอมฤตานะครับซึ่งวันนี้นะครับผู้อำนวยการสอนก็มาร่วมรายการอยู่กับเราเลยด้วยนะครับท่านจะมาบอกว่าเราจะมีโรงเรียนแบบนี้เกิดขึ้นและก็จะไปสอนกันที่ไหนจะไปแนะนำกันที่ไหน แล้วก็มีเป้าหมายอย่างไร ที่จะบอกว่าได้ทำตรงนี้ขึ้นมาสโมสรอมฤตาคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ สวัสดีครับ อาจารย์นเรศครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ก็ดีนะครับที่มีโอกาสได้เข้ามาทำธุรกิจกับตรงนี้นะครับแล้วก็ได้วางแผนเกี่ยวกับ โรงเรียนสอนธุรกิจตรงนี้นะครับด้วยประสบการณ์ในการทำธุรกิจ
ครับผม
ในรูปแบบของ MLM มามากกว่า 10 ปีนะครับก็ได้รวบรวมประสบการณ์ในการทำธุรกิจตรงนี้ไม่ว่า เป็นรูปแบบของการที่เราได้ทำมาสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง สิ่งที่ไม่สำเร็จเราก็ได้คัดออก
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ประสบความสำเร็จเราก็ได้กลับมารวบรวมเป็นโรงเรียนสอนธุรกิจขึ้นมา
กรมพัฒนาบุคลากรทุกแขนงงาน เป็นคู่คิดเพื่อสร้างภาพพจน์แก่ธุรกิจ
เหนื่อยเว้ย
ผมบอกถึงคนที่จะเซ็นแอปไม่ได้ เอาลงมาเป็นจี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 นี่อันนี้มันขยุ่มพ่อบนจีพลังแอล บนจี พลังแอล ต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการที่พบลูกค้าหรือท่าน ลูกค้าครับยกมือขวาครับก้อยจีครับ
ความโดดเด่นของทีมงานที่สามารถรวมตัวกันจากผู้เชี่ยวชาญ ด้วยประสบการณ์ผนวกกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ไฟแรง
ท่านผู้ชมครับ รายการไลฟ์สไตล์ช่วงของเกษตรพารวยวันนี้ก็
หัวคิดก้าวหน้าและล้ำยุค
ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีหมู่บ้านปิยวราลม
สามารถตอบทุกโจทย์ให้ท่านได้ ด้วยความพึงพอใจและประสบผลสำเร็จตามเป้าหมาย
นะครับมีเรื่องราวของการดูแลสุขภาพเกิดขึ้นนะครับ ทาง
คำตอบอยู่ที่นี่ MP Production 2009 สร้างสรรค์ผลงานมืออาชีพ ก้าวทันโลกยุคดิจิตอลในปัจจุบัน